Motion 9-11 day vampire working life and right life.
That's
Okay.
Get there.
Sir.
15.
ชนะเลิศนะครับได้แก่ พีเลอร์ลีครับจากประเทศ ครับ และรางวัลชนะเลิศ เทพมหานครครับ ครับเดี๋ยวขอฟังเสียง ขออนุญาตครับ ครับน้องปฏิบัติครับกล่าวความรู้สึกนะครับ ได้แก่การ ข เชิญทุก10 ปีนะครับ เวราดีเพิ่มและลูก้าคาสเตนนูโอโวครับ ครับและนี่ก็คือโฉมหน้านะครับ รองแชมป์นะครับ ในรายการไทยแลนด์ แชมเปี้ยนชิพสนามที่ 1 นะครับ พร้อมเงินรางวัล
Hi everyone. Well, first of all, thanks a lot to LTAT for organizing the tournament. Thanks to every ball kid and every line umpire and umpire for their great work. And yeah, thanks a lot for everyone. It's been a great week, and thank you to my partner as well for partnering with me this week. It was the first time ever playing mixed doubles, so it was quite the experience. And congrats to the winners as well. Hope you guys don't play each other next week as well. And yeah, thanks a lot for everyone. It's been great to be here, and I hope to see you all next week.
Thank you very much ครับ คุณเวร่าครับเชิญครับ
ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมที่จัดการแข่งขันขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ PTT แล้วก็ GPP สำหรับการสนับสนุน Thank you to my partner <laughs> and my coach. Yeah, thank you and sparring partner. <laughs> Thanks. ขอขอบคุณกรรมการแล้วก็บอลบอยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับของเรานะครับในการแข่งขัน ไทยแลนด์ แชมเปี้ยนชิพ สนามที่ 1 นะครับในประเภทคู่ผสมนะครับ ได้แก่ณัชชารีธีรโชติจีรานนท์และธนกรศรีรัตน์ครับ ครับพร้อมเช็ค เงินสดนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ จัดรายการแบบนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการพี่ๆบอลบอยทุกคนครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยครับ ก็ปตทแล้วก็โยเน็กซ์แล้วก็สปอร์ตโนวาแล้วก็ลีลาเอ็กโซเจนนะครับ ที่ให้สนับสนุนผมมาตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเชิญน้องคุณณัชชารีครับ
หนูขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆกรรมการ แล้วก็ คณะกรรมการลุงอู๊ดลุงยิ้มนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ในสมาคมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณปตทด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็นี่นะครับชมหน้าเลยนะครับโดยจะเริ่มทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกในวันพรุ่ง